สวัสดีครับ ถ้ายังมีใครติดตามช่องผมหรือยังคอยดูก็ วันนี้ผมจะมาเล่น Guts and blackpowder ผมจะมาสอนวิธีการเล่นในโหมด PvP กับคนอื่น โหมด PvP ถ้าเกิดคุณอยากรู้ก็ตามผมมาได้เลย อย่างแรกคุณเห็นเขาว่าตรงนี้ไหมไอตรงเนี้ยคำว่า map คุณกดเข้าไปเลย ทีนี้คุณจะเห็นคำว่ามันจะมีถ้าเกิดใครเล่นธรรมดาจะมี2 choice นะ ซึ่งคุณเลือก choice แรกเลย ต่อไปอีกวิธีเดียวแป๊บเดียวนะ คุณจะได้เล่นแล้ว คุณเห็นตรงนี้ไหม ตรงกลาง ที่จะเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบขีดล่างตรงเป๊ะ กดเข้าไปเลย ทีนี้คุณเห็นลูกศรย้อนหลังไหม ให้คุณกดเข้าไปเลย 1 ครั้งนะ ทีนี้คุณก็เลื่อนหาได้เลยว่าเซิร์ฟไหนมีคำว่า PP มั่ง เป็นเซิร์ฟที่เขาเติมแล้วก็สร้างเอาไว้นะ ลองหาดูนะ อาจจะมีเซิร์ฟ PP ผมมีแค่เท่านี้แหละ ขอบคุณครับที่ดู แล้วก็สวัสดีครับ